แสบแก้วหู จะร้องก็ไปร้องข้างนอก
คนเขากำลังเสียใจ ทำไมนายเป็นคนเย็นชาแบบนี้น่าจะพูดปลอบใจฉันดีๆแล้วก็ยกโกโก้อุ่นๆมาให้ฉันสิฉันเป็นแขกไม่ใช่หรือยะ
ไม่ได้เชิญสักหน่อย พวกเธอเข้ามากันเองตามใจชอบระหว่างที่ฉันไม่อยู่ อีกอย่าง บทความนี้มันดูน่าสงสัย
เอ๊ะงั้นที่เขียนว่าท่านโมเรียตายในสงครามมันคือเรื่องโกหกอย่างนั้นเหรอ
จะอยู่หรือตายฉันไม่รู้ แต่อย่างน้อย เท่าที่ฉันจำได้ ตอนนั้นโมเรียยังมีชีวิตอยู่ที่สนามรบ
ไม่ได้ตายในสนามรบแล้วทำไมถึงลงข่าวแบบนั้นล่ะ
ไม่รู้สิ
นายจะลุกขึ้นมาทำไมฮะไปนอนไปไอ้คนเดนตายนี่แล้วยังจะถือดาบมาอีกเหรอ ฮะ นี่จะหาเรื่องตายหรือยังไง ยังไงนายก็ชนะลิงบาบูนพวกนั้นไม่ได้หรอกคราวนี้ตายแง่แก่เลย
โอ้โห นี่ไม่เกี่ยวอะไรกับเธอ
ทำไมปากเสียอย่างนี้ฮะคิดบ้างไหมว่าใครกันที่ช่วยแบกนายในสภาพร่อแร่กลับมา
ตาเหี่ยว
นั่นไงเห็นไหมแค่เดินยังจะไม่รอดด้วยซ้ำไปเลย
ทำไมถึงรีบร้อนนัก ทั้งๆที่ยังบาดเจ็บอยู่
ก็เพราะนาย เล่าเรื่องลูฟี่ให้ฉันฟังยังไงล่ะใครจะมัวใจเย็นได้อะ
คิดว่ายังไม่ตายแต่ว่าจิตใจอาจจะพังยับเยินไปแล้วก็ได้